สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น YAMAHA T-max คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยเอา YAMAHA เอ็นแม็ก มาติดตั้งโปรเจคเตอร์กับที่ร้านเราไปแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้มาเป็น YAMAHA T-max เลย ลูกค้าก็ยังคงไว้วางใจให้ทางร้านเรานะครับ เป็นผู้ที่ติดตั้งโปรเจคเตอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าก็เอารถมาทิ้งไว้ สอง วันนะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับรถที่เป็น แอล อี ดี เดิมโรงงานเนี่ย ถ้าเป็นคันแรกที่ที่เอามาทำนะครับ จะต้องใช้เวลาถึง สอง วัน แต่ถ้าเป็นรถที่เคยติดตั้งไปแล้วเนี่ย จะใช้เวลา วันเดียวนะครับ ก็จะสามารถติดตั้งเสร็จเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นคันแรกเลยสำหรับ YAMAHA T-max นะ เพราะว่าเราจะต้องสร้าง bracket ที่ยึดไฟหน้าเนี่ยขึ้นมาใหม่เลยนะครับ โดยที่เอาชุด แอล อี ดี ลูกค้าออกไปเก็บไว้เหมือนเดิม เพื่อที่เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอารถกลับไปแล้วเกิดอยากจะขายหรืออะไรแล้วอยากจะทำไฟเดิมเนี่ยสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เราจะไม่ได้เอาไฟเดิมลูกค้ามาดัดแปลงให้มันเละเทะเจาะโคมไปเละเทะอะไรนะครับผมก็สามารถกลับไปใส่ไฟเดิมได้เลย เราเก็บไว้ให้อย่างดีนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าขอระยะไฟเนี่ยความสูงของไฟนะครับให้เท่ากับของที่ลูกค้าตั้งมาเลย เพราะว่ากว่าจะตั้งระยะนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ เราก็หาระยะไฟนะครับ โดยการที่ mark ตำแหน่งไฟของลูกค้าไว้นะครับ ไว้ ระยะไหนเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็จะให้มันออกมาในระยะเดิมเลยนะครับ หลังจากที่ได้ตำแหน่งไฟที่ดีแล้วเนี่ยเราก็เริ่มการรื้อกันเลยครับผม ในส่วนการรื้อเนี่ยก็มีหลายร้านนะครับที่ใช้คำว่าเจ้าของร้านทำเองคนเดียวทุกขั้นตอนนะครับ ก็อยากให้ดูร้านเราเลยครับว่าทำคนเดียวทุกขั้นตอนจริงๆ ก็เลยมาถ่ายคลิปแนวนี้นะ ปกติจะไม่ได้ทำคลิปแนวนี้เลย เราก็จะรีวิวไปเลยเนาะ แต่ว่ามันก็จะไปเหมือนร้านอื่นหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าหลายคนที่มาเนี่ยเอ้ยก็ตกใจเหมือนกันว่าเออเจ้าของร้านทำเดียวทำคนเดียวทุกขั้นตอนจริงๆนะครับทำเองคนเดียวจริงๆ ไม่มีลูกน้องนะครับผมทำคนเดียวจริงๆ เคยมีเหมือนกันนะครับ ลูกน้องแต่ว่าทำออกมาแล้วคืองานมันยังไม่ถูกใจเราด้วยซ้ำแล้วมันจะถูกใจลูกค้าได้ยังไงนะครับ เราก็ตัดสินใจนะครับคือทำเองคนเดียวไปเลยวันหนึ่งอาจจะได้น้อยคันหน่อยอย่างยามาฮ่าทีแม็กคันนี้ก็กินเวลาไปสองวันแล้วสังเกตว่าบางครั้งที่มุมกล้องหันไปทางด้านหน้าร้านเนี่ยจะเห็นว่าพ่อค้าเปิดประตูไว้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับเพราะว่าไม่ได้รับลูกค้าเพิ่มเลยก็คือทำ YAMAHA T-max คันนี้สองวันเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าในบางร้านเนี่ยที่มีโฆษณาอันนี้เราไม่ได้ต่อว่าร้านไหนนะเพราะว่าบางร้านเนี่ยก็ทำเองคนเดียวจริงๆทุกขั้นตอนเหมือนกันที่รู้จักกันก็มีนะครับที่ทำเองคนเดียวจริงๆแต่ก็มีบางร้านนะครับที่ใช้คำว่าเจ้าของร้านทำเองคนเดียวทุกขั้นตอนนะครับแต่รูปที่ถ่ายมาเนี่ยก็เห็นว่า ลูกน้องเต็มร้านเลย แล้วก็มีในหลายๆร้านเลยนะครับที่ว่าลูกค้าไปทำมาแล้วมาแก้งานที่ร้านเนี่ยก็บอกว่าในตอนที่เห็นโฆษณาเนี่ยก็บอกว่าเจ้าของร้านทำเองคนเดียวพอไปถึงเนี่ยมีแต่ลูกน้องแบบ เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับเด็กในที่นี้คือเด็กจริงๆนะเด็กยังไม่พ้น อายุที่จะมาทำงานได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็มาทำรถลูกค้าบางครั้งบางทีทำมาเนี่ยเละเทะหมดเลยก็มาแก้ที่ร้านก็มีนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าร้านไหนนะครับ แต่ก็มันมีมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ งานแนวนั้น แต่อันนี้คือเราทำเองคนเดียวทุกขั้นตอนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อประกอบหรือการต่อสายไฟอะไรก็แล้วแต่ทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย สำหรับเรื่องนั้นก็ช่างมันดีกว่าครับ หลายคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันลูกค้าบางคนอาจจะชอบความรวดเร็วนะครับ อย่าง Yamaha T-Max เนี่ยถ้าไปเข้าร้านที่ใหญ่ๆที่มีลูกน้องจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะทำเสร็จภายในวันเดียวได้เหมือนกันถึงแม้จะเป็นคันแรกก็แล้วแต่นะครับ แต่ในกรณีอย่างของที่ร้านเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นคันแรกเนี่ยการที่เราจะออกแบบสร้าง bracket ออกมาให้ไฟมันออกมาได้ระยะได้องศาและตำแหน่งไฟอยู่ ในตำแหน่งที่มันสวยจริงๆเนี่ยคือมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นสร้าง bracket เนี่ยก็เกือบวันแล้วนะครับผมกว่าเราจะได้ bracket ที่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าหลังจากถ้ามี ทีแม็กคันที่สองมาทำเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าแบบ bracket มันก็จะอยู่ในคอมแล้วนะครับ เราก็เอาเข้าเครื่องตัดเลเซอร์ สามารถที่จะตัดออกมาเป็น bracket ได้เลยตรงรุ่นเลยนะครับ ก็จะไม่เสียเวลาตรงนั้นแล้ว และในส่วนของพวกบิ๊กสกูตเตอร์ bigbike อะไรพวกนี้นะครับผมน็อตมันจะเยอะมากๆ สังเกตว่าเวลาพ่อค้าถอดเนี่ยจะมีการแยกน็อตไว้เป็นชุดๆๆนะครับ คือแยกกันไว้เลยเวลาที่เราประกอบเนี่ยจะไม่มีการใส่น็อตลูกค้ากลับไปผิดชุดแน่นอน หรือว่าไม่มีอาการว่าญี่ปุ่นทำเกินนะครับทำเสร็จแล้วน็อตเหลืออะไรแบบเนี้ยจะไม่มีนะครับอ่าโอเค หลังจากที่เรารื้อโคมออกมาได้สำเร็จแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปเอาเข้าตู้อบนะครับ เพื่อเปิดโคมออกมาและทำในขั้นตอนต่อไปครับผม หลังจากที่เราเอาโคมไปเข้าตู้อบไว้นะครับ เพื่อที่เปิดโคมไฟหน้าพ่อค้าก็ไม่ได้รำนะ ตอนนี้ก็มาทำงานต่อเลยมาจัดการในเรื่องของสายไฟนะครับ เพื่อเตรียมไว้เนาะเพื่อเวลาที่เราทำโคมเสร็จเนี่ยเราจะได้เอามาประกอบได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำโคมเสร็จแล้วมาตั้งรอแล้วมาค่อยมาต่อสายไฟ เราก็ไม่ได้รำไม่ได้ว่าจะต้องการที่จะเอารถลูกค้าไว้ที่ร้านนานๆนะครับ จริงๆก็อยากจะให้มันเสร็จภายในวันเดียวเลยแหละ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องทิ้งรถไว้นะครับ แต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับสำหรับรถที่ต้องสร้าง bracket ใหม่แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะที่เป็นจานฉายธรรมดาเนี่ยมอไซค์บิ๊กไบค์รุ่นเก่าๆที่เป็นจานฉายธรรมดาเนี่ยก็คือวันเดียวเสร็จนะครับ เพราะว่าตอนนี้กลัวเหลือเกินว่าทำคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยลูกค้าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ จะคิดว่ารถทุกคันเนี่ยต้องใช้เวลาสองวันไม่ใช่นะครับผมส่วนใหญ่จะใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับสำหรับบิ๊กสกูตเตอร์ bigbike หรือมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นะเป็นรถยนต์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะทำได้ถึงสองหรือสามคันเลย แล้วแต่บางรุ่นก็อาจจะมีความยากง่ายที่ต่างกันนะครับอ่าหลังจากที่ทำสายไฟเก็บสายไฟไว้แบบนี้นะครับ ก็รอเวลานะถ้าตู้อบอบโคมเสร็จเนี่ยเราก็จะไปเปิดโคมแล้วก็เตรียมที่จะทำ bracket จะสร้าง bracket กันเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาเยอะในเรื่องการต่อสายไฟการหาระบบไฟก็เหมือนกันนะครับ เราทำแล้วก็ทำปลั๊กไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสายห้อยๆ แล้วเดี๋ยวโคมเสร็จก็เอามาบัดกรีติดไว้เวลาที่ลูกค้าไป service ที่ไหนก็จะต้องตัดสายแล้วก็ต้องมาบัดกรีต่อใหม่ เราจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ก็คือทำปลั๊กไว้ให้เลยอ่ะตอนนี้พอเราอบโคมเสร็จนะครับ เราก็เปิดโคมออกมาเพื่อ หาระยะหาองศาไฟหาดูว่าเราจะต้องสร้าง bracket ยึดแบบไหนเพื่อที่จะยึดกับโปรเจคเตอร์รุ่นที่ลูกค้าเลือกนะครับ ทีนี้ต้องก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าบางคนที่อาจจะต้องการโปรเจคเตอร์เป็นรุ่นอื่น ถึงแม้จะเป็นรถรุ่นเดียวกันก็จริงอาจจะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับก็อาจจะบางทีอาจจะต้องถึง สอง วันเหมือนกัน เพราะว่าอย่างตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น จี ที อาร์ Max นะครับเพราะฉะนั้นคันต่อไปนะครับถ้าเป็น T-max แล้วจะติดตั้ง จี ที อาร์ Max เหมือนกับลูกค้าคันนี้เลยเนี่ย ก็สามารถเสร็จภายในวันเดียวได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าสมมติเป็น Yamaha T-Max ก็จริง แต่ว่าบางทีอาจจะไปอยากได้เป็น สองจุดห้า นิ้ว หรือเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นอื่นๆ ที่รูยึดมันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ต้องสร้าง bracket ใหม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็น T-Max เนี่ยจริงๆก็แนะนำเป็นตัว จี ที อาร์ Max นะมันค่อนข้างที่จะเข้าเหมาะกับตัวรถแล้วก็ ดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับไม่ต้องตัดต้องแปลงโคมอะไรมากมายบางทีถ้าเราใส่ สองจุดห้า เนี่ยอาจจะต้องมีการแปลงนะครับเพราะว่าโคมเขาเนี่ย ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าตัวหน้าเลนส์เนี่ยเขาจะมีบางจุดที่ครอบไว้เพื่อที่จะคุมองศาไฟสำหรับรถไฟเดิมนะครับที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยไม่ให้มันฟุ้งจนเกินไปทั้งทั้งที่คุมแล้วมันก็ยังฟุ้งนะจริงๆแล้วเคยขับรถสวนกับพวก เอ็นแม็ก หรือ เอ็กซ์แม็ก เนี่ยบอกตรงว่าไฟหน้าแยงตามากทั้งทั้งที่ความจริงไม่ค่อยสว่างด้วยซ้ำนะครับอ่าตรงนี้ทำสายที่รถเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมสายที่โคมนะครับเพื่อให้เป็นปลั๊กตรงรุ่นกันเนาะเวลาที่ยกเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กได้เลยนะครับยกออกก็ถอดปลั๊กออกเวลาลูกค้าเอารถไป service หรือไปทำอะไรที่มันต้องถอดโคมไฟหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องมาตัดตัดต่อต่อสายไฟนะครับก็คือสามารถที่จะ ดึงปลั๊กออกเสียบปลั๊กเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับช่างที่ไม่ใช่ช่างไฟเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าบางทีถ้าไปทำแล้วไม่ใช่ช่างไฟเนี่ยมาเจอสายไฟไว้แบบนั้นเนี่ยพอตัดออกแล้วต่อกลับไม่ถูกนะครับอ่าอันนี้พอเอาไฟเข้ามาใส่ที่ตัวรถแล้วเนี่ยเราก็ต้องลองต้องหาระยะนะครับต้องลองปรับดูว่าอ่า bracket ที่เราสร้างไว้เนี่ยมัน ตรงจริงหรือเปล่านะครับมันให้องศาไฟที่ตรงจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองเรื่องระบบไฟด้วยใช้งานได้สมบูรณ์หรือเปล่าไฟต่ำไฟสูงนะครับนี่สังเกตดูว่าตรงเนี้ยระยะไฟเนี่ยพ่อค้ามองว่าสวยแล้วนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับได้โทรตามให้ลูกค้านะครับเข้ามาดูก่อนเพราะว่าลูกค้าก็อยากจะให้ถูกใจที่สุดนะครับก็เลยโทรตามให้ลูกค้าเข้ามาลองดูว่าระยะไฟตัวเนี้ยมันโอเคไหมระยะตัวโปรเจคเตอร์นะมันกึ่งกลางพอหรือเปล่าอยากจะขยับไปออกด้านนอกหรือเข้าด้านในแค่ไหนอีกนะครับแล้วก็เรื่องของระยะไฟที่ลูกค้ากำหนดไว้ด้วยนะครับเรื่องความสูงต่ำเนาะต้องให้ได้ได้ในระยะเดิมเลยที่ลูกค้ากำหนดไว้เนี่ยสังเกตดูนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะตรงกับตัวเทปดำนะครับที่ทางร้าน mark เรา mark ระยะไฟไว้เนาะเพื่อให้มัน ไม่เพี้ยนไปจากเดิมเห็นไหม นี่นะครับแต่ว่าแสงไฟตัวเนี้ยจะ character แสงเนี่ยมันจะไม่เหมือนของเดิมนะครับสังเกตว่าแสงจะกว้างและเข้มกว่ามากๆอ่าหลังจากที่ได้องศาไฟดีแล้วอะไรดีแล้วเนี่ยเราก็เตรียมประกอบแล้วนะครับตอนนี้พอลูกค้าเข้ามาดูแล้วโอเคเลยถูกใจมากเลยนะครับเราก็มาเริ่มในงานประกอบกันเลยนะครับในส่วนของการประกอบเนี่ยมันจะค่อนข้างไวกว่าตอนรื้อนะครับเพราะอย่างที่บอกเลยว่าพ่อค้าแยกน็อตไว้เป็นจุดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนเราประกอบเนี่ยอ่าน็อตชุดนี้นะครับเป็นน็อตของชุด ยึดโคมเข้ากับหน้ากากนะครับเราแยกไว้แต่ถ้าเราใส่แล้วน็อตมันเหลือเนี่ยก็แสดงมันต้องอยู่ตรงนี้แหละนะครับเราก็ต้องหาจุดยึดของมันให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นน็อตเหลือแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็การประกอบเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากตรงที่ว่ามันเป็นเขี้ยวล็อกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใส่ให้เข้าเขี้ยวเข้าล็อกดันจากล่างขึ้นไปหรือดันจากบนลงมาหรือว่าดันจากหน้าไปหลังดันจากหลังไปหน้าอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นน็อตเยอะก็จริงนะครับสำหรับรถที่เป็นคลาสห้าร้อยซีซีขึ้นไปแบบนั้นน็อตก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเขี้ยวล็อกก็เยอะด้วยถ้าเราขันน็อตขันน็อตเข้าไปโดยที่มันไม่เข้าเขี้ยวล็อกเนี่ยมันก็จะทำให้แฟริ่งเนี่ยมันเพเยอนะครับมันไม่ได้สนิทเหมือนของเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องระวังเหมือนกันในการประกอบนะครับเราต้องมีผ้ามีอะไรรองเหมือนอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับอ่าเพราะว่าบางทีโคมเนี่ยมันก็ห้อยลงมานะครับอาจจะโดนบังโคลนแล้วเป็นรอยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะบังโคลนลูกค้าเนี่ยเป็นคาร์บอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆเลยนะครับ สังเกตว่าจริงๆพ่อค้าเนี่ยไม่ได้ทำรถตรงนี้นะใครที่เคยมาทำไฟหน้าที่ร้านเนี่ยจะรู้อยู่ว่าเราจะทำด้านนอกนะไม่ได้ทำในห้องกระจกตรงนี้แต่ว่า รถที่ต้องทิ้งไว้แบบนี้นะครับถ้าเป็นช่วงหลังระยะหลังนี้นะจะเอาเข้ามาทำข้างในเพราะว่าตรงด้านนอกห้องกระจกเนี่ยประตูมันเป็นประตูเลื่อนนะครับแล้วมันมีช่องบางทีมันมีแมวจรเข้ามาแล้วมันจะมาข่วนเบาะลูกค้านะครับเราก็กลัวว่าจะมีปัญหาตรงนั้นนะก็เลยเอาเข้ามาทำข้างในดีกว่านะครับเพราะว่าจะเห็นว่าเครื่องมือพ่อค้าเนี่ยมันเป็นรถเข็นอยู่แล้วก็สามารถที่จะลากไปทำตรงไหนก็ได้ก็ลากเข้ามาทำข้างในเลยระวังให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ระวังเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับเพราะแฟริ่งแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับสำหรับรถที่เป็นคลาสห้าร้อยซีซีขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าราคาจุกๆแน่นอนนะครับก็ไล่ประกอบไล่เช็คทุกจุดนะครับว่าให้มันเข้าเขี้ยวเข้าล็อกดีแล้วนะครับเราถึงจะขันน็อตเข้าไปหรือว่าใส่ตัวกิ๊บล็อกที่ติดมากับรถเนี่ยให้มันครบทุกจุดนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือที่บางร้านเนี่ยใช้สว่านมายิงน็อตเข้าอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันอาจจะทำให้เปลือกแฟริ่งแตกได้นะครับเราใช้มือขันทุกจุดถามว่าสว่านมีไหมเยอะแยะเลยครับผมใครมาทำที่ร้านไม่เชื่อว่าเครื่องมือช่างเนี่ยมีเยอะแค่ไหนก็ลองมาดูได้มันมีเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ใช้ให้มันถูกนะครับการขันกับแฟริ่งพวกนี้มันไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบขนาดนั้นเพราะว่าน็อตมันไม่ได้ยาวมากมายหรอกครับขันแป๊บเดียวมันก็สุดแล้วนะครับแล้วเราก็รู้น้ำหนักแค่ตึงมือนะครับสำหรับแฟริ่งอาจจะไม่ต้องขันแน่นขนาดนั้นนะครับไปเอาสว่านยิงเนี่ยบางทีเปลือกลูกค้าแตกขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่ากระเป๋าแฟบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราทำออกมาให้มันไม่มีปัญหาเป็นดีที่สุดนะครับทั้งกับตัวเราและกับลูกค้าด้วยเนาะอ่าตอนนี้ประกอบก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วจริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าให้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วนะครับลองดูลองประกอบคร่าวๆก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ประกอบเข้าทั้งหมดนะประกอบแค่คร่าวๆให้ลูกค้ามองว่าโอเคอ่าโปรเจคเตอร์อยู่ช่วงตำแหน่งเนี้ยมันสวยแล้วนะครับแล้วก็ระยะไฟสูงต่ำเนี่ยโอเคแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องให้ลูกค้ามาดูอยู่ดีนะครับจริงๆเรามองมันโอเคแล้วล่ะแต่ว่าลูกค้าเนี่ย ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจอยู่ดีนะครับเพราะว่าเป็นรถของลูกค้าเนอะไม่ใช่รถของเราเองอ่าประกอบตัวนี้ บอกว่าง่ายจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จุดยึดแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นเขี้ยวล็อกซะค่อนข้างเยอะนะครับบางทีเราใส่เข้าไปแล้วก็จริงนะครับมันตรงล็อกแล้วแต่มันไม่เข้าเขี้ยวเข้าล็อกนะครับต้องดูว่ามันต้องดันจากบนแล้วดึงลงบ้างนะครับในบางจุดหรือว่าบางจุดเนี่ยก็ต้อง ดันจากล่างขึ้นไปนะครับไม่ใช่จะยัดเข้าอย่างเดียวนะสำหรับพวกแฟริ่งรถในลักษณะบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยจะเป็นแบบนี้เยอะนะครับสกูตเตอร์หรือบิ๊กสกูตเตอร์ก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นเขี้ยวล็อกค่อนข้างเยอะเลยจะไม่เหมือนแบบพวก bigbike ที่เป็น naked หรือสปอร์ตแต่พวกนั้นส่วนใหญ่แล้วจะ อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเดือยล็อกนะครับแล้วก็บางรุ่นจะเป็นตีนตุ๊กแกเลยด้วยซ้ำนะครับพวกนั้นจะประกอบง่ายกว่านะครับแต่ว่าเรื่องการเก็บสายไฟเนี่ยสกูตเตอร์มันจะมีที่เก็บให้ที่ค่อนข้างสูงเยอะกว่านะครับก็จะเก็บสายไฟได้เรียบร้อยกว่านะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปลากไปอะไรตรงไหนนะครับแล้วก็ตอนรื้อเนี่ยบอกเลยว่ารื้อเยอะจนเกินจริงนะครับเพราะว่าบางทีเรามองว่าเอ๊ะมันติดชิ้นนั้นหรือเปล่าติดชิ้นนี้หรือเปล่าทั้งที่ความจริงมันไม่ต้องรื้อเยอะขนาดนั้นก็สามารถที่จะถอดไฟหน้าออกมาได้เนาะแต่มันรื้อไปแล้วครับก็มันก็ง่ายในการทำงานของเรานะครับแต่เวลาประกอบมันก็อาจจะนานหน่อยในคลิปเนี่ยจริงๆพ่อค้าเร่ง speed ไปถึงยี่สิบเลยนะแต่ก็ยังใช้เวลาในคลิปไปสิบกว่านาทีเหมือนกันอ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยนี่ ดูหล่อนะครับ daylight เดิมยังคงอยู่นะครับสำหรับ Yamaha T-Max นะลูกค้าก็อยากให้เอาไว้อยู่แล้วนะครับก็ถูกใจเลยนะครับ นี่ไฟสูงต่ำนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งเลเซอร์ด้วยแล้วก็ matrix ด้วย bi แอล อี ดี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไฟสูงเนี่ยจะดีมากๆนะครับอ่าระยะไฟเนี่ยไม่ได้เพี้ยนจากเดิมสังเกตดูนะครับช่วงไฟสูงระยะห่างของไฟ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับแล้วก็ รถลูกค้าก็ประกอบไปเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยที่ส่งรีวิวกลับมานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวของลูกค้านะครับว่าที่ส่งกลับมาเนี่ยลูกค้าถูกใจแค่ไหนไฟสว่างแค่ไหนตอนที่อยู่บนถนนจริงอ่ะลองดูนะครับอันนี้ลองดูทดสอบเรื่องอัตราการแยงตานะครับกล้องต้องลงต่ำมากๆนะครับถึงจะแยงตานะครับเห็นไหมพอขึ้นมาสูงหน่อยเนี่ยก็ไม่แยงตาละตัวนี้ไปดูรีวิวลูกค้ากันครับ
อันนี้คือก่อนเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้คือหลังเปิดไฟหน้า อันนี้ไฟสูง นี่ไฟต่ำนะครับ แล้วก็นี่ไฟสูง
โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes Like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.